ออสการ์เราจับตายได้แล้วว่านายพุทธ
ใช่ แล้วรู้แล้วว่านายบุช
ออสการ์ขี้แตกแน่เลยออสการ์ขี้แตกออสการ์ขี้แตก
ออสการ์ขี้แตก
ปืนใหญ่อานุภาพทำลายล้าง
ไม่นะกัปตัน ไม่ ไม่
เมื่อปวดท้องที่โรงเรียน
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะเพื่อน เพื่อนๆคะเพื่อนเคยปวดท้องที่โรงเรียนกันบ้างไหมคะ ปวดท้องที่โรงเรียนเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ทรมานน่าดูเลยใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนบัวจะพาเพื่อนไปชมเกี่ยวกับว่าโรงเรียนหรรษาเนี่ยเขาจะรับมือยังไง เวลาปวดท้อง แต่ก่อนที่จะชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บัวก่อนนะคะ กดติดตามช่องทางทุกทางนี้ส่วนช่องทาง Facebook ก็ทางนี้นะคะเพื่อน แล้วเราก็มี ไอ จี กับ TikTok ในนี้เหมือนกันค่ะ ตรงนี้เลยข้างล่างเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ยุบหนอ พองหนอ
โอ้ ปวดท้อง เพื่อนเพื่อนอยู่ อยู่กันเยอะ ถ้าเรารู้เพื่อนเพื่อนรู้แน่เลยถ้างั้น เฮ้ย ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ หนอ
อะไรของมันวะ
นึกถึงสิ่งดีๆ
โอ้ย ปวดท้อง โอ้ โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ย ถ้าอย่างนั้น เฮ้ย
A few minutes later.
พองหนอยุบหนอ โอ้ มันค่อยดีขึ้นเลย โอ้ ทำไมยังไม่ดีขึ้นเลยโอ้ อ่า ถ้างั้นเราต้องนึกถึงสิ่งดีๆเข้าไว้ พิซซ่า ลาซานญ่า บาร์บีก้า คาโบนาร่า พิซซ่า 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 พิซซ่าอะไร คนยิ่งหิวอยู่ พูดแล้วหิวตามเลย พิซซ่า คาโบนาร่า สปาเกตตี้ ปาปริก้า
ทีละนิด ทีละนิด
โอ้ยปวดท้องมาอีกแล้ว ทำไมขนแขนเรามัน stand up อย่างนี้ โอ้ยยกที่สามแล้ว ทำไงดีวะยกที่สามแล้วต้องปล่อยออกหน่อยแล้ว ปุ๊ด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 อ่า
บ้าไม่ใช่เรา
ใครปุ๊ด อือหือ หนูก็ได้กินเหมือนกันค่ะครู
ออสการ์เธอใช่ไหมเห็นบางยกสองยกสามมาหลายครั้งแล้ว
แง่แล้วก็ปุ๊ดเบาเองนะไม่มีคนยังได้กินนะ บ้าไม่ใช่เรา
อะไรนะ
ใครพูดวะ
เพื่อนเพื่อนเหรอ
โอ๊ยมันมาอะไรนักกันนะ
เฮ้ยไข่ดูสก้าเป็นไรอ่ะ
นายไม่เข้าใจหรอกไททันเอางี้ใช่ไหม โอ้
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ออสการ์เราจับนายได้แล้วว่านายพุทธใช่เรารู้แล้วว่านายพุช
ออสการ์ขี้แตกแน่เลยออสการ์ขี้แตกออสการ์ขี้แตก
ออสการ์ขี้แตกออสการ์ขี้แตก
ออสการ์ขี้แตกออสการ์ขี้แตก
เราจะฟ้องแม่
ขอไปเข้าห้องน้ำ
กลับไปฟ้องแม่เลยโอ๊ย ทำไมตอนออสการ์ไม่อยู่แล้วเราปวดท้องอ่ะ อ้า หรือออสการ์มันเชียงเรา งั้น ปล่อยตรงนี้เลยแล้วกัน สบายตัว
อือหือไททันขนาดนี้ไปกินอะไรมาเนี่ย
แฮ่ ได้กลิ่นด้วยเหรอ
อือหือใกล้ขนาดนี้ไม่ได้กินเลย
สงสัยเป็นเพ่อมาม่าแน่เลยอ่ะกินเข้าไปเมื่อวานแล้วปวดหัวเลยอ่ะมาม่าต้มยำกุ้ง
มาม่าต้มยำกุ้งเหรอ
โอ้ยเจ็บเจ็บอาจจะเป็นมื้อค่ำเมื่อคืนแน่ๆเลยอ่ะกินเข้าไปอ่ะเกือบหลบไม่ทันเลยนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เจอเขาตุ้ม
รอบสอง นั่นมันข้าวต้ม
โอ้ย เลือดจะไหลไหมเนี่ยเออเอองั้นไม่เล่นก็ได้ครูบัวครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
กว่าจะขอไปห้องน้ำนะคะเอามาม่าต้มยำกุ้งกับข้าวตุ้มออกไปให้หมดนะ ขมคอเลย ถูกก่อกวน
โอ้ยใครอยู่ในห้องน้ำเปิดตู้เลยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย
Two hours later.
โอ้ยไม่ไหวแล้ว อ้าวผักนี่หว่าแฮ่ นึกว่าดึง โอ้ยไม่ไหวแล้ว หนึ่งปิ๊กโอ้ยสองปิ๊กโอ้ สามปิ๊กเอ้ยสี่ปิ๊ก อ้า
เคาะเสียงดังมากใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมไฟมันติดติดดับดับแบบนี้อ่ะ เฮ้ยอย่าทำผมเลยผมกลัวแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้พายทำไมเธอแกล้งเราอ่ะ
ไงล่ะจะเสียงได้อีกไหม
อืมฝากไว้ก่อนเถอะพาย
แค้นนี้ต้องชำระ
แกล้งคนแล้วมีความสุข
ได้พาย เราได้เห็นดีกัน
ฮ่าฮ่าไททันสุดเลยยังอ่ะฮ่าฮ่า
สุดไม่สุดอ่ะพี่ก็จะทำน้องหยุดตรงเนี้ย ปืนใหญ่อนุภาคทำลายล้าง
ไม่นะไททัน ไม่ ไม่
อี จะทำอะไรอ่ะเอื้อ สกปรก
จะเอาด้วยเหรอคุณบัว ได้
จะทำอะไรอ่ะจะได้ไม่ ไม่จะจะ
อืมสลบสลายกันหมดเลย จำไว้นะครับเพื่อนๆ เวลาเพื่อนเข้าห้องน้ำอ่ะ อย่าไปแกล้งเพื่อน
อ่ะออสการ์พุทพุทพุท
ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด
เออพร้อมนะ พร้อมเริ่ม
ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด
ไม่เอา
ปุ๊ด ปุ๊ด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 
ไม่เอามันเป็นจังหวะ พร้อมเริ่ม
ปุ๊ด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  แอ แล้วก็ปุ๊ดเบา
อย่ายอมอย่ายอมเพื่อนได้แล้ว
เฮ้ย หนอ
พูดดังๆพูดดัง
หนอ
ๆเอา
ก็บอกว่าดังอีก
พร้อมเริ่ม
เฮ้ย
พร้อมเริ่ม ลืมอีก
โอ้ยตาย ขมคอเลยใช่ไหมคะทุกคน คือเพื่อนๆคะการที่เราปวดท้องที่โรงเรียนเนี่ย มันดูเราทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะถึงอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราปวดท้องต้องการเข้าห้องน้ำจริงๆเราก็ไม่ควรที่จะอดกลั้นนะคะ ควรขออนุญาตใครสักคนไปเข้าห้องน้ำดีกว่านะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องใหญ่เอาก็ได้นะคะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะทุกคน อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามช่องทาง YouTube ทางนี้ช่อง ส่วนช่องทาง Facebook ก็ทางนี้นะคะทุกคน แล้วก็ ไอ จี กับ TikTok ข้างล่างเลยเลย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย